สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงคิว เอ็ม เอ bmax ในรุ่น ล้อเล็กนะฮะ โอเคครับ เริ่มกันเลยเนาะ โอเค นี่เป็นเพียงแค่แนวทางการแต่งเท่านั้นนะฮะ ไม่ได้ส่งผลว่าจะต้องชนะนะครับ ปัจจัยในการชนะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้เฟือง เลือกใช้ล้อ เลือกใช้ถ่าน เลือกใช้มอเตอร์ การเซตเบรก การเซต roller ทุกอย่างรวม ๆ กันให้ได้ในชัยชนะเกี่ยวกับสนามนั้น ๆ นะครับ โอเคเริ่มกันเลยเนาะ อ่า เอ็ม เอ ก็มีหลายคลิปแล้วเนาะ ในส่วนของ bmax นะฮะ เราจะเซตใส่สะพานไฟสีทองนะฮะ Gold Thumbnail for เอ็ม เอส Chassis นะฮะ ของ เอ็ม เอ เอ้ยของ เอ็ม เอส อะไรแต่ง เอ็ม เอส สามารถส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ใช้ร่วมกับ เอ็ม เอ ได้นะฮะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะฮะ ตัวนี้จะใช้ลูกปืนเฟืองเหมือนเดิมนะ เอ โอ ห้าสองศูนย์ นะฮะ ตัวนี้นะเฮ้ยไม่อ่าต้องพูดไม่ใช่ลูกปืนเฟือง ลูกปืน roller นะครับ ลูกปืน roller ที่เอามาใส่เฟืองมอเตอร์กลางได้ ต้องพูดแบบนี้เนาะ เอ็ม เอ เอ โอ ห้าสองศูนย์ นะฮะ ที่เหลือไม่ได้มีอะไรเหมือนเดิมหมดเลยนะฮะ ในส่วนของล้อ ตัวนี้เป็นล้อ หน้าแคบ นะครับ ล้อเล็กหน้าแคบ ตัวนี้จะมาจาก อ่าซีรีส์ของแต่ง Super X Carbon นะฮะ ชุดเซ็ตพร้อมล้อหน้าแคบ มี มี ไม่มีทำแยก มีทำแค่ อย่างเดียวแล้วก็ตอนนี้ก็หมดหมดไปแล้วหายากนะ อะไรพวกนี้มันหายากอยู่นะ ตอนนี้ที่ออกมาจะเป็นแค่ล้อที่มีแกนยื่นมานิดนึงนะฮะ โอเค มาคุยรายละเอียดกัน ตัวนี้จะใส่ด้วยแกนล้อ เจ็ดสิบสองมิลลิเมตร แต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นล้อหน้าแคบ มันจะมีปัญหาในการถอดล้อ ตรงนี้มันจะไม่มีดุมล้อยื่นมาสังเกตไหมฮะ พอมันเป็นล้อของ Super X เนาะ เราแก้ยังไง เราแก้ด้วยการใช้ลูกปืน เอ โอ หกสองศูนย์ ลูกปืนล้อนะ เอ โอ หกสองศูนย์ ที่มันใส่กับเฟืองพวกมอเตอร์หัวเดียวนะ มันก็จะยื่นมาประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลอย่างนี้ แล้วเราและเราดองด้วยอะไร เราใช้การดองโรไอ้ลูกปืน roller ด้วยตัว แต่รอง roller ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตามด้วยตัวบูท หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ซ้อนข้างใน ดูตรงนี้นะ สังเกตไหมฮะว่าจะมีตัว แหวนรอง roller อยู่เห็นปะเงินเงินตรงเนี้ย เดี๋ยวหาที่ที่จับก่อน ตรงนี้นะ จะเห็น แหวนรอง roller รองไว้อยู่ แล้วก็ต่อด้วย บูทเนื่องจากบูทเป็นสีดำจะมองยากหน่อยนะจะมีบูท หนึ่งจุดห้า มิลต่อจากตัวแหวนรองอีกทีแต่ที่สำคัญอย่าลืมเว้นระยะห่างให้ล้อมันมีช่องว่างขยับได้ด้วยนะฮะไม่งั้นล้อจะเลี้ยวลำบากมันจะตึงมันจะอืดนะฮะ มานี้ทีนี้ พอใส่แบบนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะถอดล้อได้ นะฮะถอดล้อได้ เห็นไหมมันจะใส่เข้าพอดีเลย เห็นปะ ยัดได้เรียบร้อยมานี้ นะฮะ แต่ถามว่าถ้าไม่ลองแบบนี้ยัดได้ไหมยัดได้แต่ว่ามันจะดึงมันจะเสียทำให้ล้อมันดึงออกจากตัวแกนนะฮะนิดนึงนะฮะแล้วเวลาใส่เข้าไปมันก็ต้องมานั่งใส่ที่ใส่ล้อเข้าไปใหม่นะอันเนี้ย จะดึงง่าย อ๋อแล้วก็ถามว่ามันอย่างเนี้ยมันไม่เสียความยาวเท่าตัว เท่าตัวแกนล้อ ไอ้เท่าล้อเล็กมีแกนหรือเปล่ามันจะความยาวจะเท่ากันไหมเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดู นี่คือล้อเล็กนะฮะ สังเกตว่าตัวล้อเล็ก จะยาวกว่า นะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเทียบแกนนะมันจะยาวกว่านิดนึงแต่ว่าล้อขาวมันจะชิดเข้าไปหน่อยนะฮะ นี่นะ อันนี้วัดจากตัวเบ้าล้อของตัวโครง เอ็ม เอ เข้ามานะฮะชิดค้น ล้อตัวนี้จะยื่นกว่าตัวนี้จะยึดเข้าไปแค่กว่าฉะนั้นไม่ต้องมีไม่ไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องที่ว่า เอ๊ะพี่ใส่บูทใส่แหวนรองโลแล้วแกนล้อมันจะไม่เท่าตัวล้อปัจจุบันเหรอล้อเล็กปัจจุบันเหรอที่เป็นแกนยื่นไม่เท่านะตัวนี้มันยังยื่นออกไปเยอะกว่าไอ้นี้ยังแบบชิดชิดในกว่าแต่ว่าเซตมาเพื่อให้ใส่ที่ถอดล้อได้ประมาณนี้โอเค ด้านล่าง ด้านล่างเป็นเบรก เป็นเบรกที่ ใส่เบรกไม้ตีมสองชั้นนะฮะของ เอ็ม เอ นะใครไม่เคยดูเดี๋ยวไปดูไว้ที่แปะไว้ลิงก์ไว้ท้ายคลิปละกันวิธีใส่เบรกไม้ทีมสองชั้นนะมันจะเหมือนแบบเดียวกับพวก เอ อาร์ วี แซด อ่า เอฟ เอ็ม เอ เลยที่ผมเคยทำให้ดูนะ ด้านหลังจะเซตเหมือนกันตรงนี้ว่าใส่ไม้เต็มแล้วก็ ไม่ใช่ใส่กันแขวนด้วยกันชนหน้า Super X พร้อมกับตัวเบรกใหญ่ ซึ่งตัว กันชนหน้า Super X สามารถยึดที่รูล่างสุดของตัวเบรกใหญ่ได้ เพราะว่ามันจะไม่ติดล้อ นะฮะใส่แบบนี้ โอเค แต่แนะนำเพิ่มเติมว่าตรงเนี้ยถ้าให้ดีนะ เพื่อไม่ให้มันขูดนะ ให้คว้านแล้วใส่น็อต ใส่พวกน็อตเปเปอร์จะดีกว่านะฮะ เพราะว่าแบบเนี้ยมันก็ยังขูดนะ คือหัวน็อตอะมันสัมผัสพื้นก่อน นี่นะ เนื่องจากล้อมันเล็กไงหัวน็อตมันก็เลยเหมือนแบบว่ายังสัมผัส สัมผัสถึง พื้นก่อนตัวเบรกจะโดนนิดนึง นิดเดียวไม่เยอะ นะฮะถ้าเอาให้ชัวร์ก็คว้านน็อตเตเปอร์เลยดีกว่านะฮะ ตัวนี้จะเป็นแนวการแต่งคล้ายๆอันเดิมนะ แล้วก็ ตัวกันชนหลัง Super X เนี่ยผมก็ ทำการใส่ไว้ ซึ่งมันจะความยาวพอดีกับโครง เอ็ม เอ แล้วเราก็ใส่รูสิบเก้ามิลสอยรูขึ้นไป แต่ โครง Super X เนี่ยไอไอตัวกันชน Super X เนี่ยมันไอนี่มันจะบังคับรูนอก ของตัวน็อตเพื่อใส่รูสิบเก้ามิลนั้นจะบังคับรูนอกนะฮะ ก็เลยต้องใส่รูด้านนอก ว่าเสาเป็นเสาสามสิบมิลนะครับสอยขึ้นเข้ารูของโครง เอ็ม เอ ขึ้นไป และตามด้วยบูทรอง อ่าสามมิลกับ เจ็ดมิลนะฮะรวมกันเป็นสิบมิลแล้วต่อด้วยตัว roller สิบเก้ามิลแล้วต่อด้วย ball cap ฮะ พวกที่ผมแต่งมาทั้งหมดหลายๆคลิปรวมกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องแต่งตามเป๊ะๆนะฮะอาจจะเอาพวกกันชนของคลิปนั้นมาปนคลิปนี้มาใส่ปนกันได้ตามความเหมาะสมนะฮะ นี้เป็นเพียงแค่แนวการแต่งเท่านั้น อ่าส่วนเบรกหลังก็นั่นแหละคว้านเตเปอร์ขึ้นเสาสำหรับใส่ตุ้มแต่ตัวนี้มันจะมีกิมมิคพิเศษก็คือว่าจะมีตุ้มตบ ตุ้มตบใส่ด้วยฉะนั้นหมายความว่าเราสามารถเลือกแนวการใส่ตุ้มได้ว่าจะใส่แบบตบแบบนี้หรือว่าจะใส่แบบทั่วไปที่เคยใส่นะฮะใส่ได้เหมือนกัน แต่ใส่พร้อมกันไม่ได้เพราะว่าถ้าใส่ตบตัวนี้ไป ตรงนี้ พวกตุ้ม พวกตุ้ม เอ อาร์ ที่มันมีขนาดยาวๆที่ไม่ใช่ตุ้มแบบ พวกตุ้มเล็กๆอ่ะ พวกตุ้มที่มีความกว้างเท่านี้จะใส่ไม่ได้เพราะมันจะติด นะฮะ ใส่ให้ดูเลยมันติดนะ เห็นไหม จะติด มันจะแบบติดแบบขึ้นไม่ได้จะติดตัวพวกตัวกันชนเนี้ย มันจะแบบทำงานได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถ้าจะเอาไว้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ใช้ตุ้มพวกนี้ตุ้มสลิมเนี่ย จะใส่พร้อมกันได้ นะครับแต่ให้แนะนำว่าอย่างใดอย่างหนึ่งดีกว่าไม่งั้นมันจะหนักไปนะฮะ โอเค ใส่กลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ ส่วนกันชนหน้าเป็นฟูลเขาพร้อมใส่ตัว ยู เอฟ โอ สิบสาม มิล ตัวนี้และโลถ้วยและตามด้วยตัว พิงรางซึ่งทั้งส่วนทั้งหมดตรงนี้ ใช้น็อตยาวประมาณ สามสิบมิลลิเมตรนะฮะสอยขึ้นไปนะฮะ ตัวนี้ น็อตตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขามันเป็นน็อตหกเหลี่ยมที่ใส่ตุ้มที่ไว้สำหรับ ใส่ตุ้มตุ้มตบนะฮะมันจะมีความแข็งกว่าน็อตนิดนึงน็อตทั่วไปนิดนึงนะฮะแต่จะใส่น็อตทั่วไปก็ได้เพราะว่าความยาวมันเท่ากัน โอเค ใครไม่เคยใส่พิงรางก็เดี๋ยวจะสอนเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้แล้วกันเนาะพิงรางส่วนตัวนี้ก็เป็น taper ยี่สิบห้ามิลสอยขึ้นมานะฮะ เพื่อให้วางตัว ตัวกันชนหน้าได้ จะวางแบบนี้ นี่นะ แล้วจากนั้นเราก็ยึดด้วยตัวแหวนรองน็อตนะครับ แล้วก็แหวนกันคลายนะฮะหรือใครจะใส่แหวนกันคลายลงไปเลยก็ได้เพราะว่า ไม่ได้มีผลอะไรแค่ใครไม่อยากให้ตัวกันชนมันเป็นรอยจากแหวนกันคลายก็ใส่ตัวน็อตเข้าไป ใส่แหวนรองน็อตเข้าไปก่อนนะฮะ ตัวนี้ทำไมต้องสอยน็อตขึ้นไปข้างบนเพราะว่าเผื่อ เผื่อบางสนามมันจำเป็นต้องใช้ตุ้มหน้า ไปตบหน้านะฮะก็ ใส่ตุ้มขึ้นไป ให้ยัดตุ้มได้ว่างั้นแหละ โอเคเราก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ นะ จุบยางตัดออกแล้วใส่ได้แทนบอลแคปได้ไม่ผิดกติกาใน bmax นะฮะ เป็นเป็นการเป็นการอนุโลมได้เพราะจุบยางมันมีไว้ปิด ปิดพวกหางน็อตไม่ให้บาด ส่วนด้านข้างเรายังใช้เหมือนเดิมนะฮะเป็น ปีกข้าง เอ็ม เอ พร้อมตัวตุ้มตบแบบนี้ เป็นตุ้มตบ เอ อาร์ นะฮะแล้วก็สอยด้วย ball cap ตัวเสาใช้ประมาณ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะฮะเพื่อให้แรงส่งของตัวตุ้มมันมีความยกสูงและตบลงมาได้พร้อมกันแบบนี้ นะ เราก็เลยต้องใช้ให้มันยาวหน่อย ตัวนี้ก็ ขันเข้าไปปกติ เอ็ม เอ มีรูให้ขันสองรูใช่ไหมแต่ว่า เอาจริงๆก็คือรูที่มันขันน็อตได้จะเป็นรูด้านนอกนะฮะเพราะว่า รูด้านในจะหลวมความกว้างของตัวรูด้านในมันจะอยู่ที่ประมาณ เหมือนแบบใส่น็อตแล้วรูทะลุเลยอ่ะน่าจะประมาณสองมิลป่ะ อ่า ตัวนี้ก็ยึดยึดไปปกติ ส่วนถ้าใครอยากได้ อะไหล่แต่งนะฮะเพิ่งเข้าวงการแล้วก็รถทามิยานะไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนก็แนะนำร้านไวรัส mini โฟร์วิลนะฮะมีลิงก์เพจอยู่ด้านล่าง เลือกดูได้นะครับ เน้นส่งออนไลน์นะฮะแต่ถ้าอยากไปดูหน้าร้านก็ไปได้นะฮะแต่ว่าร้านจะอยู่ทางภาคอีสานนะอยู่แถวๆชัยภูมินะฮะ ใครพื้นที่ใกล้เคียงก็เข้าไปดูได้ ใครไม่สะดวกก็ส่งออนไลน์ได้นะฮะส่งไว ถ้า ทักไปทางเพจบอกว่ามาจากช่อง White Cat ก็มีส่วนลดในการซื้อรถและอะไรถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับผมสวยงามนะครับ ประกบเข้า ทีนี้ก็พร้อมไปวิ่งเล่นได้แล้ว ล้อหน้าแคบดียังไงล้อหน้าแคบดีตรงที่ว่า อ่า การเข้าโค้งจะไวแต่ว่า speed ตรงจะช้าหน่อยนะฮะแต่เราสามารถแก้ได้ รถรถ เอ็ม เอ มันมีจุดเด่นตรงที่ว่า หรือรถมอเตอร์กลางเนี่ยมันจะมีจุดเด่นตรงที่ว่ามอเตอร์ตัวมอเตอร์ มันส่งพลังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันหมุนมันจะไม่ผ่านเพลาขับ มันจะเป็นแบบมอเตอร์ด้านหลังส่งพลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ความเร็วมันสูงอยู่นะฮะ ล้อเล็กก็ อาจจะช่วยชะลอให้ทางตรงมันช้าลงแต่ว่ามันสู้ล้อกลางล้อใหญ่ไม่ได้แต่มันก็เร่ง speed ใช้มอเตอร์มาแทนในการเร่ง speed ได้นะฮะประมาณนี้ โอเคคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ